เมื่อคืนวันเขาดาวค่ะมี2พี่น้องบุกเข้าตึกตำรวจนะคะไปขโมยตัดสายล่อฟ้ากล้องวงจรปิดบันทึกภาพคนร้าย2คนเรียกรถรับจ้างให้เข้ามาส่งที่บ้านพักอิสระสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองก่อนจะแอบย่องเข้าไปด้านในก่อเหตุขโมยสายล่อฟ้าบนดาดฟ้าของตึกโดยใช้อุปกรณ์ตัดทองแดงออกใช้เวลาประมาณ3ชั่วโมงจึงขนทองแดงลงมาจากนั้นก็เรียกรถรับจ้างกลับไปที่ห้องพักเหตุเกิดเมื่อเวลาเที่ยงคืนครึ่งของวันที่31ธันวาคมหลังเกิดเหตุผู้เสียหายได้เข้าแจ้งความที่สภ.ปากเกร็ดตำรวจได้จับตัวนายอานนท์อายุ 26 ปีได้ที่อพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งที่จังหวัดปทุมธานีและนายชานนท์อายุ 23 ปีจับกุมได้ที่บ้านพักในพื้นที่จังหวัดปทุมธานีพบของกลางที่ห้องพักประกอบด้วยสว่านไร้สายลูกหนูไร้สารกระเป๋าเป้2ใบเสื้อและกางเกงที่ใช้ในวันก่อเหตุทั้งสองคนอ้างว่าเพิ่งเคยก่อเหตุครั้งแรกเพราะกำลังตกงานไม่มีรายได้ตำรวจสภ.ปากเกร็ดได้นำตัวผู้ก่อเหตุส่งพนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินคดีร่วมกันลักทรัพย์ในเวลากลางคืนโดยใช้ยานพาหนะเพื่อสะดวกแก่การกระทำผิดพาทรัพย์นั้นไปหรือเพื่อให้พ้นการจับกุม
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ